หามนักแสดงอาวุโส คมกฤช ยุตติยงค์ ส่งโรงพยาบาล พบหัวใจขาดเลือดและน้ำท่วมปอด หามนักแสดงอาวุโส คมกฤช ยุตติยงค์ วัย เจ็ดสิบแปด ปี ส่งโรงพยาบาลด่วน หลังพบมีอาการหัวใจขาดเลือดและน้ำท่วมปอด หมอให้รอดูอาการอยู่ในห้อง ซี ซี ยู เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ โพสต์ข้อความระบุว่า แฮชแท็ก ส่งกำลังใจ นักแสดงอาวุโส วิศิษฐ ยุตติยงค์ วัย เจ็ดสิบแปด ปี หัวใจขาดเลือดและน้ำท่วมปอด เข้ารักษาตัว โรงพยาบาลราชวิถีโดยนักแสดงอาวุโส วิศิษฐ คมกฤช ยุตติยงค์ วัย เจ็ดสิบแปด ปี เกิดอาการเหนื่อยหอบ หายใจไม่เต็มปอด ภรรยาพาไปโรงพยาบาลราชวิถีทันที เบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้ว คุณจุฑาภายุติพงศ์ ภรรยาของอาวิศิษฐ เปิดเผยว่า คุณอาเกิดอาการเหนื่อยมากๆ หอบหายใจไม่เต็มปอด พี่ก็รีบพามาโรงพยาบาลราชวิถี มาถึงนี่แพทย์ก็นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินเลยตรวจอาการเบื้องต้นแล้ววินิจฉัยว่ามีอาการหัวใจขาดเลือดและน้ำท่วมปอด และให้แอดมิททันที แพทย์ให้รอดูอาการในห้องผู้ป่วยหนักโรคหัวใจ ซี ซี ยู คุณหมอบอกว่าเป็นการตีบของเส้นเลือดเส้นเดิม คุณอาโชคดีที่ถึงมือหมอทัน คุณหมอฉีดยาละลายลิ่มเลือดเพื่อให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจ แต่มีเอฟเฟกต์เลือดออกในกระเพาะอาหาร ซึ่งอาจจะมีแผลอยู่โดยไม่รู้ตัว เลยต้องเปลี่ยนวิธีเป็นฉีดสีเพื่อให้รู้เส้นเลือดไหนตีบ แต่หมอต้องเอาเลือดออกจากกระเพาะอาหารก่อน โดยใช้วิธีสอดสายยางเข้าทางคอ ขณะนี้คุณอารู้สึกตัวแล้ว แต่ยังมีพันธนาการสายต่างๆ ระโยงระยางเต็มไปหมด ตอนนี้หมอให้งดอาหารและน้ำ ยังต้องมีเครื่องช่วยหายใจ ยังพูดไม่ได้เพราะมีสายยางที่คอดูดเลือดออกจากกระเพาะ คุณหมอคงให้อยู่โรงพยาบาลอีกหลายวัน เพราะยังมีเลือดค้างในกระเพาะ คอยังเจ็บ งดน้ำงดอาหารอยู่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ